นี่นะคะพี่น้อง มันเยอะมาก จีเห็ดค่ะ โอ้ ไม่มีเวลามาเอานะคะ ได้มาช่วงบ่าย ช่วงเช้าไม่ได้มาดู ไม่คิดว่ามันจะออกอีก ฝนมันตกทั้งวัน ตอนนี้ก็ตกอยู่ กำลังได้แค่นี้ น้อยเดียวอยู่ เยอะมากเลย นะ โอ้ เห็ดโคนแดงค่ะ กำลังออก กำลังออก พี่น้องเขี่ยดู มีหรือเปล่า หมดหรือยัง เดี๋ยวเดินหานะคะ ว้าย พี่น้อง อีกสองดอก เห็ดโคน เห็ดโคน อีกสองดอก อีกสองดอก ฝนก็ตก ลุยป่า หาเห็ดคนเดียวค่ะ ไม่ง้อผัว นี่อีกสองดอก สองดอก แป๊บนึงนะคะ กล้องสั่นหน่อย เพราะว่า กล้องมันสั่นหน่อย เพราะว่าไม่มีนั่นนะคะ ถือเอา อีกมือหนึ่งเอาเห็ด ภาพมันจะออกมาสวยไม่สวยก็ไม่รู้นะคะ เห็ดโคนค่ะพี่น้อง เห็ดโคน เห็ดโคนค่ะ อ๋อ มันออกเยอะมาก ไอ้นี่เก็บเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ นี่กำลังเก็บได้เท่านี้ หาอีก หาอีก เผื่อมันมีค่ะพี่น้อง เผื่อมันมี หาอีก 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 โอ้ หาอีกค่ะ นี่ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง นี่มุมนึง พี่น้อง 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 ทางขึ้น นี่ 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 เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย มาเมื่อไหร่ก็เยอะ มาคนเดียวไม่ง้อผัวนะคะ หาเห็ด เป็นความชอบ เป็นความชอบ โอ้ พี่น้อง ปาด พี่น้อง พ่อมีกะจี ฮะ ปาด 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 เยอะมาก เยอะมากค่ะ